เขาบอกว่านายจ้างใจดี อยู่ฟรีกินฟรีอะไรอย่างนี้ เงินเดือนก็ประมาณหมื่น หนูก็เลยแบบตัดสินใจมา เขาบอกว่าอยู่ระยอง แต่หนูมาจริงๆแล้วทีนี้แบบ มันไม่ใช่เลยค่ะ เขาจะเปลี่ยนรถประมาณ3 คัน 4 คันเลยค่ะพี่ ทีแรกเขาจะมาส่งหนูถึงแม่สอดก่อน มันจะมีอีกคนมารับหนูมาที่แถวใกล้ๆชายแดนพม่า แล้วทีนี้เขาจะเปลี่ยนรถอีกคันค่ะ
ผู้เสียหายชาวลาว1ใน 19 คนที่ถูกล่อลวงมาทำงานสแกมเมอร์ให้นายจ้างชาวจีน ให้ข้อมูลกับเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ นายจ้างจะใช้สื่อออนไลน์ลวงเหยื่อให้เดินทางมาที่ไทย ด้วยการอ้างถึงการจ้างงานที่มีค่าตอบแทนสูง จากนั้นเหยื่อจะถูกบังคับให้เดินทางจากไทยไปเมียนมา เพื่อทำงานผิดกฎหมายในแหล่งอาชญากรรม แหล่งอาชญากรรมจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเมยในจังหวัดเมียวดี บนพื้นที่ภายใต้การดูแลของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF และกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือ DKBA ที่ได้ไฟเขียวให้ดูแลธุรกิจในพื้นที่บริเวณนี้ สถานที่ทำงานของผู้เสียหายเป็นอาคาร 3 ชั้น ภายในอาคารมีบริษัทตั้งอยู่ประมาณ 3-4 บริษัท และแอปพลิเคชัน TikTok จะถูกใช้เป็นช่องทางในการหากลุ่มเป้าหมายชายชาวต่างชาติ ผู้เสียหายจะต้องปลอมแปลงบัญชีผู้ใช้งาน TikTok เป็นผู้หญิงสิงคโปร์ชื่อเอลล่า กลุ่มเป้าหมายหลักคือชาวรัสเซีย คีร์กิส ตุรกี และอิรัก ที่มีอายุระหว่าง 26 ถึง 60 ปี
เขาจะมีสคริปต์ให้เราอะแบบมันจะมีคำขอแบบขอหมายเลขโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไปขอจากไหนล่ะ
ทาง TikTok ค่ะพี่ แบบถ้าเป็นผู้ชายคือแบบอายุแบบเราต้องแบบคาดเดาแบบดูจากหน้าตาที่แบบอายุประมาณ26จนถึง60แล้วก็เราก็ไปติดตามไป follow เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้แบบเขาติดตามกลับเรามาแล้วก็แบบทักไปหาเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ผู้เสียหายจะถูกกักขังและซ้อมทรมานอย่างโหดร้าย ถ้าไม่สามารถทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย ร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายบนลำตัวของผู้เสียหายคนนี้ เป็นหลักฐานได้อย่างชัดเจน
เขาจะกำหนดให้เราแบบวันหนึ่งจะให้ได้ลูกค้าประมาณ80คนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเบอร์ที่เป็นสีเหลืองอะคือเขาแบบไม่นับให้เรา ถ้าเราทำไม่ถึงเป้าหมาย เขาก็จะลงโทษเราเอาเราไปตีแล้วก็เอาไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ห้องมันจะมีห้องแบบมีห้องอยู่ต่างหากอะไรอย่างงี้เขาจะปิดประตูแล้วเขาก็จะเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยหนูโดนมา3 ครั้ง4 ครั้งค่ะ ตรงก้นแล้วก็แบบตนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามร่างกาย
ขณะที่ผู้หญิงชาวเคนยาเป็นผู้เสียหายอีกคนที่ถูกล่อลวงให้มาทำงานผ่านโฆษณาในสื่อออนไลน์ด้วยค่าจ้างสูงถึง 30,000 บาท งานของเธอคือการใช้แอปพลิเคชันหลอกลวงกลุ่มชายผิวขาวในสหรัฐและสหราชอาณาจักร ในความเป็นจริงเธอได้รับค่าจ้างเพียง 14,000 บาท และถ้าหลอกเป้าหมายได้สำเร็จก็จะได้ส่วนแบ่ง5%ถ้าต้องการเดินทางกลับจะต้องจ่ายเงิน 2,500 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 84,000 บาท ข้อมูลจากจดหมายเปิดผนึกของเครือข่ายภาคประชาสังคมเพื่อช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ ถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานต่างๆของไทย ชี้ว่าผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ 110 คนจาก 9 ประเทศ ถูกบังคับให้ทำงานในแหล่งอาชญากรรมริมแม่น้ำเมย ในจำนวนนี้มีพลเมืองจากฟิลิปปินส์ 55 คน ลาว 19 คน บังกลาเทศ 13 คน เอธิโอเปีย 10 คน ปากีสถาน 7 คน เคนยา 3 คน คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน และโมร็อกโกชาติละ 1 คน
ความยุ่งยากอยู่ที่ว่าเหยื่อเนี่ยมาจากหลากหลายประเทศ ซึ่งประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้มีพรมแดนติดกับพม่าหรือว่าเขตที่เขาถูกจับตัวไปกักขังเนี่ยนะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับรัฐบาลของประเทศต่างๆ หรือว่าสถานทูตเนี่ยที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนของเขาได้ จะประสานผ่านมาทางพม่า พม่าเองก็ไม่ได้มีอำนาจนะคะที่จะเข้าไปจัดการภายใน BGF หรือ DKBA เบ็ดเสร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองกำลังเหล่านี้จะมีความเข้มแข็งของตัวเองอยู่ ดูแลในเขตปกครองของตัวเองอยู่ ดังนั้นเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ว่าเราก็ต้องประสานไปยังกองกำลังทั้งสองด้วยนะคะ ที่ผ่านมาการช่วยเหลือก็เลยเป็นไปได้ยากและไม่ได้ผล
รายงานของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐเมื่อเดือนพฤษภาคม พบว่ามูลค่าความเสียหายจากการก่ออาชญากรรมออนไลน์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สูงถึงปีละ 64,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 2 ล้านล้านบาท เมียนมา กัมพูชาและลาว เป็นศูนย์กลางของการหลอกลวง ขณะที่ไทยถูกใช้เป็นจุดก่อเหตุ บังคับลักพาตัว และเป็นเส้นทางลำเลียงผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ไปยังจุดหมายปลายทางทำให้รัฐบาลอาจไม่สามารถนิ่งนอนใจต่อปัญหานี้ได้อีกต่อไป การเร่งประสานงานเพื่อต่อสู้กับขบวนการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดน เป็นโอกาสที่ไทยจะได้แสดงบทบาทในด้านมนุษยธรรม หลังจากคว้าคะแนนเสียงข้างมากให้นั่งเก้าอี้สมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ในวาระปี 2025 ถึงปี 2027